ครับสวัสดีทุกท่านในยามเช้าๆนะครับวันนี้ก็แดดดีครับ ก็จะมาทำพญานาคอีกแล้วครับ ก็เอาแสลมมาตั้งแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วันก่อนก็ลมตีออกหมดเลยวันนี้ก็จะมาตั้งใหม่ครับก็จะมาทำที่สันหลังอีกครับที่สันหลังตรงนี้เมื่อวานเมื่อวานเราก็ทำ วันก่อนเราก็ทำได้มาเยอะแล้วครับ แดดร้อนเลยนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าตอนเย็น บ่ายเย็นๆฝนจะตกหรือเปล่าครับ นี่ครับเมื่อวานเราก็ทำ ช่วงนี้ครับช่วงนี้ แล้วก็จะมาต่อที่ ฝั่งนี้ครับ ไปชมกันนะครับกับบรรยากาศดีๆครับวันนี้ฝาโล่งครับฝาโล่ง เมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับเหมาะแก่การทำงานครับ ชมกันนะครับทุกท่านครับ ครับก็มาเก็บงานวันละนิดวันละหน่อยนะครับ แคบครับนิดหนึ่ง มองแทบไม่เห็น ตอนนี้แสงแดดเยอะนะครับวันนี้ มือแต้มเอาครับ ต่อจากเมื่อวานครับเมื่อวานก็ทำได้เยอะครับ วันนี้ก็คิดว่าคงจะ ไปถึงหางครับ เดี๋ยวค่อยมา ตกแต่งรายละเอียดอีกนิดนึงครับ ข้ามช่อง ใส่ข้ามช่องซะแล้ว ครับก็เก็บงานไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ มันมีรอยแตกบ้างครับเราก็จะอุดรูแตกครับ อยู่ที่จินตนาการนะครับว่าจะเอาแบบไหน อยู่ที่ว่าเราชอบ นี่ก็ดูได้อยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็แต่งได้มาเยอะแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงหางครับเหลือถึงตรงขดตรงนี้ครับวันก่อนก็ทำไว้แล้วครับแต่ว่า เรายังไม่ได้จัดขอบครับ นี่ก็จะมาใส่ขอบให้ดูดีขึ้นหน่อยครับ ก็ เป็นการปั้นมือครับสนุกสนุกครับ สันแล้วแต่เราจะทำครับ โค้งขึ้นไป ทาสีก็คงจะดูดีครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังดูสกปรกอยู่ครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ ล้างไม่ได้ทาสีครับ ยังเหลือข้างบนครับ ตะวันก็เริ่มบ่ายคล้อยแล้วนะครับ ความเหนื่อยก็เริ่มเข้ามาเยือนทีนี้ก็ จะทำอีกนิดหน่อยครับ ก็จะเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ นี่ครับ แฉะครับ เล่นกับปูนนี่เป็นเป็นงานที่แฉะหน่อยนิดนึงครับ เก็บงานโค้งไปตามอารมณ์เลยครับ นี่ครับ ครับก็จะต่องานอีกนิดหน่อยนะครับก็เริ่มเย็นแล้วครับ แต่ข้างในหมู่บ้านก็เปิดเพลงมีงานบวชครับวันนี้ก็ไม่มี ชาวชาวบ้านมาครับ อาจจะติดงานบวชครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้ไปนิดหนึ่งครับ เย็นแล้วปูนผสมไว้แต่เช้าครับมันก็เลย รู้สึกว่ามันจะ มันจะ เริ่มตายตัวแล้วครับเอาอีกนิดนึงครับ ได้เยอะแล้วครับวันนี้ รีดปูนยากครับ นี่ ทีนี้ก็จะรีดดูครับ เสียงก็แหบแห้งแล้วครับ แดดร้อนครับ วืด นี่ คลาสสิกลงไปเลย อ้าวเกือบสวย หน่อยอีกหน่อย อีกนิดหนึ่ง ปืด ปืดไป อ้าวรู้สึกว่าฝั่งนี้แตกครับ นี่ครับ อ้าวละได้เยอะแล้วครับฝั่งโน้นมา ครับก็คงจะต้องพักงานก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมครับตะวันก็ แดดร้อนในช่วงเย็นครับ ขอบคุณนะครับ